สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาให้เกลือนกกางเขนดงที่เป็นลูกนกกำลังถ่ายขนสวยงามมากเลยนะครับทุกคน กำลังถ่ายขนเป็นสีเขียวแดงเอิร์กนะครับทุกคน สวยงามมากนะครับ ผมจะให้ตั๊กแตนมันกินนะครับทุกคน นี่ มาดูว่ามันมาจิกหรือบ่นะ นี่ผมให้แล้วนะครับ นี่ก็คือลูกนกกางเขนดงที่ผมเลี้ยงตัวนั้นนะครับทุกคน มันใหญ่แล้วนะครับ กำลังถ่ายขนสวยงามนะครับทุกคน ยังขนห่านนะครับทุกคน ผมจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ สวยงามมากๆเลย ผมชอบมากนะครับทุกคน กำลังจิกตั๊กแตนนะครับ สวยงามนะครับทุกคน กำลังกินตั๊กแตนนะครับ นี่คือตัวผู้นะครับ ตัวเมียอยู่กรงอีกกรงหนึ่งนะครับ เดี๋ยวออกขนห่านแล้ว แล้วมันสวยงาม กินแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ดูว่ามันสิมาแล้วไหม นี่ ได้หัวแล้วครับทุกคน มาแล้วนะครับ ได้แล้วนะครับ ปักแกง กำลังจิกตั๊กแตนนะครับทุกคน เดี๋ยว 2-3 มื้อนี้ผมจะเข้าป่าไปใส่กับดักอีกนะครับทุกคน ฝากติดตามด้วยนะครับ กินแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆ จนกว่ามันสิถ่ายขนหมดนะครับทุกคน ขอบคุณครับ